ก็ลองเอาไปโชว์นะครับ ถ้าที่ว่าปัจจุบันนี้ก็ทำ ที่เวียงไอเมืองทองธานีนะ
อือฮึ
ก็มีแหล่งเสื้อหม้อห้อมแล้วเอาไม้ไปประชาสัมพันธ์นะครับ เวลา ไอหน่วยงานอะไรที่มาดูเวียงทองหรือว่ามาโชว์หรือมีกิจกรรมที่ขายตลาดนัดอะไรเราก็ไปโชว์กัน
แล้วเรา
สะพานสลิงก่อน
อืม
สะพานไม้ไผ่ก่อน เวลาหน้าน้ำมาน้ำพัดไป แล้วก็ ใช้ตัวนี้แล้วก็มีเรือข้ามบางคนก็มีรถก็รถอ้อมเอา อ้อมในนู่นนะอ้อมในตัวเมืองไปไกลหนึ่ง ประมาณ 3-4 โล ตอนนี้สะพาน29มาก็ดีสะดวกสบาย ชาวบ้านไป เข้าไปในเมืองนะ สบายเลย แค่ครึ่งโลก็ถึงแล้วสะดวกสบาย
อืม อืม
ก็ดีมาก
ค่ะ
ครับ
เด็กนักเรียนพ่อค้าแม่ขาย
ขอขอบคุณทางกรม
เที่ยวและอีกอย่างหนึ่งเรามีประเพณีที่น่าสนใจในที่นี้ก็คือการแข่งขันเรือนาคนะคะ เพราะว่าตำบลเวียงทองนี่มีภูมิลำเนาที่ติดกับลำน้ำยม เป็นแม่น้ำหนึ่งในสี่สายของระดับประเทศนะคะปิงวังยมน่าน ของเรามีภูมิประเทศภูมิลำเนาในเรื่องของการแข่งเรือก็คือ ถ้าเป็นที่ที่อื่นของจังหวัดอื่นๆเขาจะแข่งเรือในทางตรง แต่ตำบลเวียงทองนี่เราจะแข่งเรือกันในทางโค้ง ซึ่งในตรงนี้นี่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ในการที่จะมาเป็นนายท้ายเรือในการบังคับเรือ เพราะว่าของเรา